ท้ายกันในเรื่องของกีฬาเยาวชนค่ะกันที่จังหวัดเชียงใหม่ ทาง M Sport Complex ค่ะ เปิดตัวนักกอล์ฟเยาวชน 7 คน ที่ผ่านการคัดเลือกในโครงการ Drive to the Dream 2025-2026 ค่ะ ที่สนาม Drive Golf M Sport อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายทวีวัฒน์เดชโพธิยานนท์เจ้าของ M Sport Complex เปิดตัวนักกอล์ฟเยาวชน 7 คนค่ะที่ผ่านการคัดเลือกในโครงการ Drive to the Dream ปี 2025-2026 โดยมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพนักกีฬาจากจังหวัดเชียงใหม่ ให้ก้าวสู่ระดับประเทศและระดับสากล ส่วนหนึ่งในการผลักดันความฝันของนักกอล์ฟเยาวชนเชียงใหม่เหล่านี้ ด้วยการสนับสนุนลูกกอล์ฟค่ะสำหรับการฝึกซ้อมฟรีตลอดทั้งปี โดยมีมูลค่า 100,000 บาทต่อคน รวมเป็นมูลค่า 700,000 บาทค่ะ
นายทวีวัฒน์กล่าวว่าโครงการ Drive to the Dream ถูกสร้างขึ้นเพื่อมอบโอกาสให้เยาวชนกอล์ฟได้พัฒนาฝีมืออย่างเต็มที่ ตั้งแต่ก้าวแรกของการเป็นนักกีฬาระดับเยาวชน ไปจนถึงการก้าวสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ และการได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ โดยมีโปรกอล์ฟมืออาชีพ คอยให้คำแนะนำและฝึกสอนอย่างใกล้ชิด ทาง M Sport เชื่อมั่นว่าทุกความฝันเริ่มต้นจากโอกาส และพร้อมที่จะเป็นพลังสำคัญในการผลักดันเยาวชนทุกคน ให้ก้าวไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จในวงการกอล์ฟได้ต่อไปค่ะ
น้องๆเยาวชนเก่งแล้วก็ดีมีความสามารถ